สวัสดีครับ ที่โอซาก้า วันนี้เรามากินร้านคุณลุงครับ Toyo ร้านที่ดังใน Netflix นะฮะ ร้านนี้เป็นร้าน Izakaya ฮะมี ปลาโทโร่ชิวโทโร่อะไรทั้งหลายแหละอุนิอร่อย เป็นที่นิยมเลยฮะตอนนี้มีคนตามรีวิวตาม Netflix มากันหลายคนมากตอนนี้ด้านหลังผม มาถึงประมาณบ่ายโมงตอนนี้รอคิวแล้ว ตอนนี้บ่ายโมง 45แล้วยังไม่ได้กินคิวก่อนหน้าอันนี้ค่อนข้างยาวอยู่คนค่อนข้างแน่นอยู่นะฮะ ร้าน TOYO Izakaya นะฮะร้านดังจาก Netflix เป็นร้าน Izakaya ยืนกินร้านดังครับ เวลาเรามาโอซาก้าก็ต้องส่วนมากก็ต้องมาหาคิวมากินกันสักหนึ่งมื้อนะฮะ ผมว่าต่อคิวกันไม่น้อยกว่า1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วฮะวันนี้ของผมก็คิว ยังอยู่ด้านนู้นอยู่เลยฮะ เขาจะมี2ขยักนะฮะ ใกล้ร้านหนึ่ง แล้วถัดไปอีกหนึ่งที่เป็นแถวให้รอ แล้วตอนนี้ ลงในร้านเนี่ยที่นั่งกินยืนกินจะเป็นอย่างนี้ส่วนมากเป็นที่ยืนกินดีกว่าอย่าเรียกว่านั่งกินดีกว่าเป็นยืนกินครับยืนกิน เป็นอาหาร Izakaya อย่างพวกปลาโอโทโร่ชิ้นหนาๆอุนิ เอามาย่าง ชูโทโร่อากามิ มีข้าวปั้นด้วยฮะ หอยเชลล์ ร้านจะเปิดทุกวันอังคารพุธศุกร์เสาร์นะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่ง แต่วันนี้ผมยังไม่รู้จะได้กินกี่โมงต้องรอดูก่อนนะฮะแน่นอนเนี่ยก็ยืนกินกันเต็มไปหมดแล้วฮะ เดี๋ยวขอไปถ่ายคุณลุงหน่อยฮะ
大トロいくら半は
คุณลุงดูมีอายุแต่ เสียงดังมาก นี่
トロ大トロこれに。
<laughs> เสียงดังมาก นี่ฮะที่เขาเตรียมจะเสิร์ฟอยู่
トロ大トロが。
はい。
ほんでエミちゃんが
あとね、大トロトロブツ2セットと2人ください。
はい、2人行きます。
ข้าวปั้น
はい。
โอ้ ไข่ปลา
はい。
いいよ、別。
นี่ครับร้านโทโร่ร้านดังจาก Netflix จากรีวิวทั้งหลายแหละ ทั้งคนญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวต่างชาติ เต็มร้านไปหมด ที่รอคิวอยู่ทางด้านนู้นฮะเขาจะมีป้ายบอกอยู่นะ ว่าให้รอตรงไหน มีที่กั้นอยู่ก็สังเกตดู เนี่ยป้ายเวลาฮะ มีบ่ายโมงถึง1 ทุ่ม เที่ยงถึง1 ทุ่ม เป็นภาษาญี่ปุ่นต้องลองไป translate ดูนะฮะแต่เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาคือ อังคารพุธศุกร์เสาร์บ่ายโมงถึงทุ่มประมาณนี้ฮะ เขาอาจจะมาก่อน บ่ายโมงเพื่อที่มาต่อคิวกันก่อนก็ได้นะฮะถ้าใครไม่อยากรอนาน หรือบางคนก็ มาช่วงก่อนร้านปิดช่วงเย็นแต่ตอนนั้นก็ หลายอย่างก็อาจจะ ใกล้หมด อาจจะไม่ได้ครบทุกอย่าง
はい。入れたらええよ。あと上に取るでもしないからええし。
มีคนอยู่ข้างหลัง
覚えてないわ。京都の本屋の親方。いや、クイック、いや、え、オッケー。はい。はい。
นี่
十発。
อัธยาศัยดีฮะลุง มีคนมาขอถ่ายรูป
はい、今、Thank you. や。
เขาบอก quick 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 เร็วๆหน่อย แต่ยอมไม่ถ่ายนะยิ้มแย้ม ทักทายลูกค้าดี
ここの子注文聞いた。
ごめん、2壁と。
ร้าน คุณลุง Toyo ที่ โอซาก้า ร้านดังจาก Netflix ฮะ ใครมาโอซาก้าก็ตามรอยมาได้นะฮะ ผมขึ้นรถไฟฟ้าโอซาก้าลูปไลน์สายสีแดงมา ลงสถานีเคียวมาชินะฮะ แล้วเดินมาทางนอร์ทเกตออกมา 200 เมตรได้ นอร์ทเกตแล้วเลี้ยวขวานะ
ปลาไหล
นี้เป็นเมนู
氷で滑ったの。もう父さんの氷で滑ったの。もう父さんが漏らすから。
ตอนนี้แฟนคลับกำลังรอลุงก็จะพ่นไฟอยู่นะฮะ เตรียมตัวกันใหญ่ เราเริ่มตั้งเตาแล้วฮะ
先焼き物いってまうね。あ、高橋君お願いしますね。これあと3発ぐらい。4発。3発ぐらい。はい、了解です。いきます。
ลุงจะใช้มือ จับไปที่เนื้อ น่าจะเป็นปลานะ ไม่ร้อนหรือไง ใช้หัวพ่นไฟแบบใหญ่นะ ไม่ไฟเล็กๆนะพ่นไฟใหญ่มาก มีโชว์มือด้วยนะว่าไม่ร้อน กองเชียร์เพียบ
Long time waiting. I will do my best. Next time, please. ありがとうございます。
จบโชว์ฮะ จบโชว์
はい。
ลีลาดีฮะลีลาเยอะลงมาพ่นอีกแล้ว เติมให้อีกหน่อย เลยฮะ กำลังพ่นไฟอยู่ลุง อ๋อ ไงฮะลีลา ลีลาสุดยอด อาจจะเป็นเพราะว่าแกอัธยาศัยดีฮะเล่นกับลูกค้าด้วยแล้วมี ลีลามีอะไร พ่นไฟ ปลาใช่ปะ ใช่ไหมมันเป็นปลา น่าจะอันที่แกพ่นไฟเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นปลาทูน่าที่แกพ่นไฟเมื่อกี้
ได้ไปสอง
อะไรลูก
อ๋อน่าจะต้องรอปลา
โอโทโร่ พ่นไฟของคุณลุงเนี่ย ลองดูเผินๆเหมือนเนื้อ ทูน่าเหรอ
ได้ไหม หรือเขาให้สั่ง เขาให้สั่งเดียว
เราสั่งไปกี่อย่าง
มีอะไรสักอย่าง ก่อนแม่ก็ไม่กินแต่
ไข่ปลา
หั่นให้ตะเกียบหั่น
สด
Exactly.
ปลาสด
อร่อยมากเลยหวานแล้วปรุงเป็นเส้นๆเลยแม่อยากกินเยอะ
ลุงจะโชว์แสดงอีกแล้วฮะ
ไข่ปลามันตกมันก็คือไข่กับข้าว
ขนาดคนญี่ปุ่นยังตื่นเต้นเลยฮะ ไปกัน ไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกัน เปล่า เขามีกา ฮอตทีน้ำชา ให้มากดมีราคาอยู่150มีพวกน้ำมะพร้าวน้ำส้ม250ในนั้นก็เป็นพวกเบียร์ แช่ไว้อยู่ก็มาหยิบได้ฟรีนะฮะน้ำ drinking water อันนี้ของโปรด ปลาไหล ปลาไหลฮะ ปลาไหลย่าง อร่อย ปลาไหลอร่อย หางแถวสั้นแล้วฮะตอนนี้ ไม่ยาวเท่าไหร่ไม่ยาวเหมือนตอนมา อร่อยใช้ได้ฮะ ก็ มีเวลาก็มาลองกัน ออกจากนอร์ทเกตของสถานีโคบาชิแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาไปตรง ระหว่างตึกตรงนั้นซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปตรงนี้นะฮะร้านอยู่ซ้ายมือประมาณ100 เมตร